สวัสดีครับผมอ่านเองนะครับก็มาทำคลิปนะฮะตามคอมเมนต์ให้กับพี่ท่านหนึ่งนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านด้วยนะว่าอยากดูแบบละเอียดเลยนะครับว่าจะเป็นในส่วนของโครงสร้างและก็ในส่วนของออปชั่นที่ตัวรถรุ่นนี้มีมาให้เดี๋ยวสำหรับในคลิปนี้อันจะมาสื่อสารนะครับแล้วก็บรรยายให้กับพี่ๆได้รับชมกันพร้อมๆกันตอนนี้เลยนะครับ ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียมเพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย ก็เป็นคันนี้ครับ MITSUBISHI XPANDER นะฮะคือตอนเนี้ยมันมีอยู่ 2 อย่างนะครับ XPANDER ตัวก่อน Minor Change กับตัวแบบ Minor Change ซึ่งก่อนหน้านี้อาจมีการทำให้ดูไปแล้ว 1 ครั้งแต่รถมันก็นานแล้วนะครับแต่คราวนี้เนี่ยสำหรับปัจจุบันเนี่ยที่เรามีเนี่ยมันจะเป็นตัวก่อน Minor Change คันนี้จะเป็นสีขาวนะครับปี 2020 เป็นตัวท็อป XPANDER จะมีแบ่งออกมา 2 ตัว 1 นั่นคือที่เป็น GLX แบบนี้ 2 นั่นคือจะเป็นตัว GT นะครับจำเอาไว้ให้ขึ้นใจเลยว่า XPANDER ที่เป็นตัว GT จะเป็นตัวท็อปที่สุด นะครับเพราะนั้นคันนี้เป็นตัวลายเป็นตัว GT ท็อปสุดแน่นอนนะฮะไฟหน้าเนี่ย จะให้มาเป็นแบบตัว LED นะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูไปเลยทีเดียวก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เช็คตัวเครื่องยนต์ด้วย อันนี้อันเปิดหมดเลย ตัดหมอก พามานี่คืออันเปิดให้หมดเลย คือสำหรับตัวนี้มันจะเป็น LED นะครับแต่ถ้าเกิดเอาจริงๆเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็น Daylight ก็ได้นะสิ่งที่มันแตกต่างจากตัวปกตินั่นก็คือคันนี้มันมีการใส่สเกิร์ตรอบคันมานะฮะมีการใส่สเกิร์ตรอบคันมานะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยมันจะเป็น3ชั้นตรงนี้จะเป็นแบบโครเมียมแล้วก็คิ้วฝากระโปรงจะมีเป็นตัวโลโก้ที่เขียนว่า XPANDER ติดตั้งมาให้จากศูนย์อันนี้ก็คือจะเป็นตัวท็อปสุดรายละเอียดของรถตัวท็อปสุดจะเป็นแบบนี้นะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างเครื่องเนี่ยจะเป็น 1.5 เบนซินคือต้องเข้าใจแบบนี้ครับอันนี้อันก็มาคิดแล้วก็สังเขปตอนหลังนะว่าแบบเฮ้ยรถใหญ่แบบเนี้ยน้ำหนักมันก็อยู่ประมาณสักตันต้นๆได้นะ หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นนะครับอันนี้อันก็อาจจะไม่แม่นในเรื่องตัวน้ำหนักตัวถังตัวรถหน่อยนะครับแต่คราวนี้เนี่ยคือถ้าเกิดเรามองในเรื่องตัวการตลาดรถในลักษณะแบบ MPV นะครับออกทรงแวนแต่มันจะเป็นใน จำแนกที่เป็นตัวแอร์แบบ2แถวนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องตัวนี้ทั้งหมดยกเว้นตัวเดียวนั่นคือ Innova แต่ Innova เนี่ยมันจะเป็นตัวแอร์3แถวแต่ถ้าเกิดอย่างเรายกตัวอย่างเนี่ย XPANDER BRV นะฮะ Mobilio Sienta Avanza จะอยู่ในเกรดแบบนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็อย่างตัวปัจจุบันมีออกมาก็คือจะเป็น Veloz นะครับ คราวนี้เนี่ยมันคือการแข่งขันสำหรับในตลาดของตัว MPV และนะฮะ ถ้าเกิดอย่าง 1.5 เนี่ยจะเป็นตัว 4 สูบเรียงแบบนี้ นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเรามายืนดูแบบนี้ เรายืนดูได้ฮะ แต่มันไม่ได้ทำให้เราหายข้องใจแน่นอนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเช็คในเรื่องตัวระบบไปด้วยในทีเดียว ถ้าเกิดอย่างเครื่องเนี่ยนี่ตรงนี้เลย ดึงก้านน้ำมันเครื่องขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเราดึงออกมาเป็นในลักษณะแบบแผ่นแบบนี้ อันนี้ก็คือก้านน้ำมันเครื่อง แต่ถ้าเกิดอย่างตัวสูงเนี่ยเราดึงออกมามันจะเป็นอีกในลักษณะหนึ่งอันนั้นคือจะไม่ใช่ อันนั้นมันจะมี2รูอันนี้เราก็ต้องดึงดูกันดีๆ ถ้าเกิดอย่างดึงออกมาแบบนี้ มีเศษน้ำมันหรือว่าไอ้น้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าตัวเครื่องเนี่ยมีปัญหา แล้วคราวนี้เนี่ยถามว่าเครื่องเนี่ยตรงไหนที่มันมีปัญหาก็คือจะเป็นตัวไส้ในเครื่องตรงนี้นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดพอเวลาเราไปดูรถยนต์มือสองเนี่ย ควรที่ต้องมีการดึงดูแบบนี้ด้วย อย่างไดสตาร์ทนะฮะสายพานในส่วนของตัวระบบรายละเอียดต่างๆ ต้องใช้งานได้ตามปกติทั้งหมดนะครับ ส่วนสำหรับรถพวกนี้แบตอะคือมันจะผลิตออกมาเนี่ยเป็นตัวลูกเล็กนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวลูกใหญ่มาก แล้วก็ปั๊ม ABS จะอยู่ในตำแหน่งฝั่งนี้นะฮะ ฝากระโปรงด้านหน้ามีเป็นสติ๊กเกอร์มอกอยู่ด้านบนนะครับ น็อตไม่มีแกะแม้แต่ตัวเดียวน็อตเดิมฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์นะฮะส่วนในฝั่งนี้อันนี้ก็คือจะเป็นตัวกล่องฟิวส์กล่องฟิวส์ก็คือจะเป็นตัวกล่องไว้ให้เราแบบเสียบสายหรือว่าหาโค้ดอะไรต่างๆ แบบนี้ก็คือจะเป็นตัวกล่องนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว body ด้านหน้าของ XPANDER จะเป็นแบบนี้ เครื่องเนี่ย 1.5 นะครับสำหรับอย่างตัวรถรุ่นนี้เนี่ย ถ้าเกิดอย่างถามว่าออกต่างจังหวัดได้ไหม หรือขับออกต่างจังหวัดขึ้นเขาอะไรแบบนี้ได้ไหมทำได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือทำได้เลยนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นตัวรถอีโอคาร์นะครับ ในระดับของการขับไม่ว่าจะเป็นทางลงทางลาดชัน หรือว่าจะเป็นทางขึ้นเขาอะไรพวกนี้พาเราไปได้หมดในทุกสถานที่นะครับ เพราะว่ารถเนี่ยมันออกแบบมาเป็นในลักษณะที่เหมือนกับแบบเป็นรถครอบครัวขนาดกลาง ที่มันจะดีกว่าการใช้งานกับตัวรถเก๋งแน่นอนนะครับ เพราะนั้นอย่างโฉมที่เราดูอยู่ตอนนี้ อันนี้จะเป็นตัวก่อน minor change นี่คือตัว body ด้านหน้า เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยพาเข้ามาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในเนี่ยเป็นแบบไหนสำหรับตัวก่อน minor change เนี่ยนะฮะ เราสังเกตไม่ได้เลยว่าตัวเบรกมือเนี่ยมันจะเป็นเบรกมือแบบใช้มือแบบนี้ แต่ถ้าเกิดตัวโฉมใหม่เนี่ยหรือว่าเป็นตัว Manual Change เนี่ยมันจะเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับคอนโซลหน้าเนี่ยจะมีการตัดด้วยลายตรงนี้นิดนึงเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ ส่วนตัวจอเนี่ยอันนี้มันอาจจะยังไม่ทำเป็นตัวจอที่ดีที่สุดมามันจะเป็นจอในลักษณะที่เหมือนกับแอตรา มิราอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่น่าน้อยใจนิดนึง แต่ว่าสามารถที่เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับส่วนคราวนี้ก็จะเป็นตัวกล้องมองหลัง ตัวนี้ก็คือมีติดตั้งมาให้แล้ว นะฮะเห็นรายละเอียดเส้น guideline ทุกอย่างชัดเจนหมดนะครับส่วนแอร์เนี่ย ตัวนี้ยังเป็นแบบใช้มือหมุนอยู่ ใช้มือหมุนอยู่แบบนี้ นะฮะเป็นแอร์แบบอนาล็อกแต่ก็จะมีให้เราเลือกก็คือปรับร้อนแล้วก็ตัวปรับอุณหภูมิเย็นนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ย จะให้มาเป็นแบบ multifunction ตัวนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวมัลติมีเดียหมดเลยกดรับกดวางระบบคำสั่งเสียงอะไรอย่างแบบนี้นะครับส่วนฝั่งทางด้านขวามือตัวนี้จะเป็น cruise control นะฮะแล้วก็ตรงกลางเรือนไมล์เนี่ยจะแสดงในส่วนของ trip A trip B แล้วก็ตำแหน่งของตัวเลขไมล์นะครับเราสามารถปรับตั้งค่า setting ต่างๆได้ก็คือจะเป็นตัวปุ่ม Info อยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับไฟหน้ากับที่ปัดน้ำฝนตรงนี้ยัง auto ไม่ได้ นะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวไฟอ่านแผนที่มาให้1อันส่วนที่บังแดดเนี่ยมีกระจกแต่งหน้ามาให้แต่ไม่มีไฟ auto มาให้นะครับ แล้วก็จะเป็น Engine Start กระจกปรับไฟฟ้าพับมองข้างทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดแล้วก็ตัว Central Lock มีมาให้ส่วนในลักษณะของกุญแจเนี่ย จะให้มาเป็นแบบนี้ นี่คือกุญแจของ XPANDER นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะก็จะมีปลดล็อกกับตัวล็อกรถนะครับส่วนเบาะที่เรานั่งอยู่ตอนนี้จะเป็นตัวเบาะหนังสีดำเลย อันนี้สวยมากนะครับอันรู้สึกว่านั่งสบายนะถ้าเกิดเป็นในตำแหน่งตอนหน้าแบบนี้นะครับแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างรถทั่วไปเนี่ย เราจะมาดูในตำแหน่งตอนหน้าอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่เดี๋ยวมันต้องดูตำแหน่งตอนหลังด้วยเดี๋ยวพาเข้าไปดูตอนที่2นะครับ ถ้าเกิดอย่างตอนที่2เนี่ย อันนั่งแล้วมันจะติดกับในช่วงหัวเข่าอันหรือไม่ อย่างอันนี่นึกและก็เปรียบเทียบกับตัวเราเองไว้ได้เลยอาจจะมีความสูงที่อาจจะน้อยกว่าหรือว่าอาจจะมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดอย่างอันแบบเนี้ยของอันเนี้ยสูง180นะฮะ180เนี่ยพอเวลาเรามานั่งตอนที่2เนี่ยเอาแบบอันนั่งสบายนะอันก็จะนั่งแบบนี้ส่วนเบาะเนี่ย เราสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกแบบนี้ได้ เมื่อกี้อันอยู่ในตำแหน่งแบบนี้ถูกต้องไหมคราวนี้ถ้าเกิดอย่างมันติดหัวเข่าอันเกินไปเนี่ยอันก็เลื่อนลงมาแบบนี้ แค่นี้ก็สบายแล้ว นะฮะแอร์โดนหน้าพอดีนะครับคือช่องแอร์ตอนที่2เนี่ยมันจะมีทั้งหมด4ช่อง เราจะปรับให้ด้านซ้ายขวาอยู่ในตำแหน่งตอนที่2ก็ได้เราจะปรับให้อีก2ช่องตรงกลางไปในตำแหน่งตอนที่3ก็ได้ เพราะว่าอย่างตัวรถเนี่ยคือมันไม่ได้ยาวถ้าเกิดรถมันยาวเนี่ยอาจจะเย็นไม่ถึงข้างหลังด้วยซ้ำแต่คราวนี้เนี่ยรถเนี่ยมันมีระยะความสั้นที่สั้นกว่าตัวพวกแอร์3แถวนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแอร์ตอนแรกพอเป่าเข้ามาปุ๊บ มันก็จะได้ความเย็นในส่วนของมุมประมาณนี้แต่ถ้าเกิดอย่างตอนแรกไปถึงตอนสุดท้ายหรือไม่ถึงแน่นอนนะครับเพราะนั้นก็ต้องใช้ตัวแอร์ในระดับตอนที่2เนี่ยเป่าถึงตอนที่3อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็อยากจะให้เห็นถึงในเรื่องตัวความกว้างรถเนี่ยระดับความสูงจากพื้นเนี่ยคือมันไม่ได้สูงมากนะครับพอเราขึ้นมานั่งแล้วเนี่ยอย่างคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องตัวหัวโคงหัวเข่าอะไรอย่างแบบนี้อาจจะมีการเอนหรืออาจจะมีการนอนบ้างก็สามารถปรับเอนได้นะครับส่วนในตำแหน่งของเบาะตอนที่2เนี่ยมันจะพับเก็บได้เป็น60 ต่อ 40นะครับปรับเอนก็อยู่ในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือเอนสุดนะฮะอันนี้คือเอนสุด แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเบาะเดี่ยวเลื่อนเข้าเลื่อนออกแบบนี้ได้ นะครับ เพราะนั้นเนี่ยคนตัวใหญ่เนี่ยถามว่ามันนั่งได้ไหมมันนั่งได้แบบสบายๆเลยนะฮะแล้วก็ขึ้นลงโดยสารก็จะง่ายเหมือนกัน ส่วนถ้าเกิดอย่างรถในลักษณะแบบนี้จะเป็นหน้าดิสหลังดัม นะครับคราวนี้พามาดูตัวด้านท้ายกันบ้างสเกิร์ตด้านท้ายนะแล้วก็จะมีทับทิมด้านล่าง2ดวงนะครับไฟท้ายเนี่ยอันนี้เปียกฝนหน่อยนะฮะช่วงนี้ฝนตกบ่อยแต่เดี๋ยวก่อนส่งมอบหรือถ้าเกิดนัดจะมาดูรถตัวจริงเนี่ยอันจะเก็บนะครับแล้วก็ทำความสะอาดให้ใหม่เอาแบบประทับใจแน่นอนนะฮะเดี๋ยวไฟท้ายเนี่ยเราจะเห็นเป็นในลักษณะที่เหมือนกับตัวมุมแมลงหรือว่าสัญลักษณ์ของตัวสามเหลี่ยมนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว LED นะฮะแต่ว่าไฟดีเนี่ยจะเป็นหลอดแบบธรรมดาแล้วก็ไฟเบรกลูกที่3จะอยู่ในตำแหน่งตรงนี้เสาอากาศก็จะเป็นแบบธรรมดาเหมือนกันนะครับคราวนี้ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเรามีการสตาร์ทรถอยู่แล้วไม่ได้มีการล็อกรถเราเปิดดูด้านท้ายแบบนี้ได้เลย นี่นะฮะ ตอนสุดท้ายเนี่ยอันนี้อันพับให้ดูก่อนก็คือมันจะเป็นตัวเบาะพับแยกแบบ50 ต่อ 50แต่มันจะเป็นแนวนอนในลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดอย่างสมมุติเราดึงขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ เอาฝั่งนี้ก็ได้เพราะว่านั้นมันติด นี่นะฮะพอเวลาเราพับลงเนี่ย ไอตัวเบาะรองตูดเนี่ยมันก็จะเลื่อนขึ้นไปอยู่ด้านหน้าเข้าใจไหมฮะเบาะรองตูดจะเลื่อนขึ้นไปอยู่ด้านหน้า นะครับแต่ถ้าเกิดเราพับขึ้นมาเบาะรองตูดก็จะขึ้นมาแบบในลักษณะประมาณนี้แล้วก็มีเป็นพวกแบบสาย belt ให้เราคาดนะฮะมี power outlet ให้1ตัวนะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำซ้ายขวา2ช่อง แล้วก็จะเป็นตัวที่พักแขนนะครับไม่มีอะไรมากส่วนช่องสุดท้ายนี่ก็จะเป็น ไว้ใส่ของเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างพวกนี้ได้แต่ถ้าเกิดยังเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ยเราก็วางในลักษณะแบบนี้ หรือถ้าเกิดยังเป็นกระเป๋าใหญ่วางในลักษณะแนวตั้ง เบาะก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้ใช้แค่นี้ก็ได้ นะครับเผื่อจะมีคุณพ่อคุณแม่นั่งในแถวที่2เราอาจจะนั่งกับภรรยาในตำแหน่งตอนแรกนะครับหรือว่าอาจจะนั่งกับคุณพ่อในตำแหน่งตอนแรกและภรรยาคุณแม่อาจจะนั่งในตำแหน่งตอนที่2แล้วลูกๆหลานๆเนี่ยก็อาจจะอยู่ในตำแหน่งตอนที่3แบบนี้ นะฮะอันนี้เนี่ยมันคือรถที่ใช้งานในครอบครัวจริงๆหลายคนเนี่ยอยากดูรุ่นนี้แบบละเอียดนะฮะแล้วก็อย่างสุดท้าย ประหยัดน้ำมันหรือไม่สำหรับอย่างรถพวกนี้เนี่ย การทำอัตราทดมาเนี่ยมันจะไม่ได้ทำอัตราทดมาค่อนข้างเยอะสูงมาก นะครับเพราะนั้นเนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่มันมีการคิดคำนึงถึงในการใช้งานในครอบครัวและก็ในชีวิตประจำวันนั่นก็คือการประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำมันนะครับอันนี้อันกล้าพูดได้เลยเราอย่ามองว่าแบรนด์ตัวมิซูหรือว่ามองในระดับของตัวแบรนด์รองว่าไม่ดีตรงนี้อันว่ามันไม่ใช่ เราควรที่จะมองในถึงของศักยภาพของตัวรถ ว่าถ้าเกิดซื้อไปแล้วเนี่ย อันได้มีการบอกมาปูปูบาบาราราราแบบเมื่อสักครู่นี้ มันเอาไปใช้งานในชีวิตจริงได้หรือไม่นี่แหละครับคือข้อสำคัญ สำหรับตัวนี้นะปี 2020 ครับ ราคาตั้งขายเนี่ย 539,000 บาท ถามว่าแพงไหมสำหรับตัวนี้ อันไม่รู้หรอกว่าที่อื่นจะขาย 400,000 หรือว่าขายถูกกว่านี้ หรือว่าขายแพงกว่านี้ แต่ของอันเนี่ยมี XPANDER ที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดแน่นอน 539,000 บาทเงินดาวไม่ต้องพูดฟรีดาวได้ แต่สำหรับดูคลิปนี้มาแล้วออกรถกันในเดือนนี้ 1. ฟรีประกันภัยให้ นะครับ 2. ฟรีจัดโอนให้ 3. ส่งฟรีถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทย 4. รับประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือน 5. ซื้อรถสไลด์ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปี ถ้าเกิดทั้งหมดทั้งมวลนี้สนใจไอ้ตัว XPANDER สีขาวคันนี้โทรติดต่อมาได้เลยนะฮะเบอร์เดิม 089-110-4954 หรือว่า Line แอดปฏิพัทธ์ออโต้ได้เหมือนกันและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ